มาต่อเกม Hogwarts กันเลยนะครับ ปรับ Ultra ครับ แล้วก็ปรับ ดี แอล เอส เอส ในระดับ Quality เหมือนเดิมครับผม มาครับ นี่ หกสิบ เฟรม เจ็ดสิบ เฟรมนะครับ เล่นลื่นไหลอย่างแน่นอน นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปที่ Battle Arena กันครับ มาตรงนี้มีคนไม่ต้องไปแล้ว ตรงนี้แหละ อะไรอะไรกิ้งมาเนี่ย เปียง ไปครับ เดี๋ยวเราจะจัดคอมโบ โอ้คนเยอะด้วย ฟูบตุ้มตุ้มตุ้ม เออ เออนี่ครับบวนนักบวนนักบวนนักปัง ปัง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  ปัง ไหนไหนไหน อันเตะไอ้นี่แหละ อืมอืม นี่แน่ระเบิดไปกิน เบิดไปกิน เออกระเด็นตกไปเลย ลบ นี่ เออเออเน้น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  ในอีกตัวหนึ่งอยู่ตัวหนึ่ง เดี๋ยว ลบลบ ฟู นี่แน่ นี่แน่แล้วก็จัดคอมโบเดี๋ยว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  เอาอีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง เออเออเออนี่สาม skill เดือดเดือด ตายเลยครับเป็นไง จังหวะศาสตร์สกง skill ครับโอ้ยยายา เก็บยาไว้เข้า Battle Arena นะครับ นี่ เล่นได้สบายครับ Hogwarts ซี พี ยู กินไปแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเล่นได้สบาย ฟู นี่ครับชมมงชมเมือง เล่นได้ลื่นหัวแตกครับภาพสวยสาด skill อย่างมันๆเลยครับ โอเคประมาณนี้ครับผมกับเกม Hogwarts